หมายเลขแปดครับขอเรียนเชิญแม่ตูนะครับขอเรียนเชิญแม่ตูประธานคณะบัการตัดสินความด้วยคุณแมวนะคะฟ้องสายสะพายให้กับนางงามด้วยนะครับขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญค่ะบนเวทีเลยบนเวทีเลยนะครับขอต้เรียนเชิญครับจะให้เกียรติมอบรางวัลนะคะให้กับสาวงามที่ครองตำแหน่งรองอันดับ3นะคะ หมายเลขแปดครับหมายเลขแปดนะคะนางสาวทิชาจามปารักนะคะน้องมิวโรงพยาบาลพิมพงศ์สังหารส่งเข้าเด็กป่วยนะคะซึ่งครองตำแหน่งรองอันดับสามค่ะคุณแม่ตู่นะครับผู้บริหารแฮดีไซน์และริมนาคาเฟ่นะครับไปเที่ยวไปใช้บริการได้นะครับติดตามโซเชียลได้แฮดีไซน์อุบลนะครับริมนาคาเฟ่อุบลเช่นกันครับ ช่วงน้ำท่วมมาสักครู่ก็เห็นคุณแม่ตู่เนี่ยเล่นน้ำอยู่ที่ริมน,น้ำคาเฟ่นะครับบ้านบ้านติดริมน,น้ำน,น,น้ำแบบทุกเนื้อทุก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 นะถ้าถูกถูกคุณแม่ตู่มีบ้านติดริมน,น้ำนะคะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะท่านเป็นเจ้าของมิตรสิทธิ์นะครับในการจัดประกวดนางสาวอุบลรัชธานีนะครับและเจ้าของร้านผ้าไทยนะครับและรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ ในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านพันตำรวจเอกทรงศรีกุลตาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพี่ผูมังสาหานพร้อมด้วยคุณนายนะคะคุณวิมลทิีฟศรีบุลตานะคะประธานชมรมแม่บ้านตำรวจพี่ผูมังสานคนเบอร์ทีค่ห้าให้กางวัลให้เกียริศู้ตรับสอบนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับได้เกียรติมอบรางวัลค่ะเรียนเชิญค่ะ สำหรับรางวัลรองอันดับสองนะคะได้แก่หมายเลขหมายเลขสิบครับนังสาวนักทิพย์พิมพงศ์ค่ะล้มน้ำนะคะเทศบ,บาลตะบนทัรสีร่วมกับหอจกรนล,ลินทรอนตรีสาขาสิริทนทร์ส่งเข้าประกวดค่ะซึ่งค้องตำแหน่งรองชนะเลิ ันดับสองนะคะสำหรับสาวง,งามหมายเลขสิบเอ็ดค่ะสวยงามมากเลยนะครับน้องงามนะครับค่ะตอนนี้นะคะคุณนายดิมลทิพย์ศรีบุตรตานะคะประธานชุมนุมแม่บ้านตำรวจพี่บุญบางสาหานะคะได้เกียรติมอบสายสะพายนะคะกับสาวงามหมายเลขสิบเอ็ดค่ะแล้วก็อขอเชิญท่านร่วมกับนะครับท่านพันองค์อื่นทรงสักศรีบุตรตานะครับได้มอบรางวัล แล้วก็ท่านพันตำรวจเอกทรงศักดศีบุญตางนะคะผูก้กำกับการสานีตำรวจพลตร,าารี่ผพุังสาหาเมื่อท่วยเกียรติยศและเงินรางวัลน,นะคะให้กับสาวงามนะคะซึ่งรองอันดับสองจะได้รับเงินรางวัล6,000บาทค่ะขอบพระ,ะคุณนะคะขอบพระ,ะคุณท่าน,นะคะ่ะรางวต่อไปรองสองท่านนะคะสองท่านสุดท้ายจับมือกันเลยนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านดรสรีมาเมวรีศิรธิตรานะครับนายกเทศมนตรีเมืองพิบูร์บางสาหารพร้อมด้วยท่านดรวรกิจศิรธิตรานะครับได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลรองชนะเลิศดับสองนะครับและขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันตํารวจเอกประสานแก้วมหาสุริวงศ์นะครับท่านรองผู้บังคับการตํารวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้ให้เกียรติมอบรางวัลชนะเลิศ การสงการในปีนี้นะครับเ,บเพราะการเป็นเชิญครับรางวัลที่จะประกาศคือรางวัลน,นางสงการจะจปี2566นะครับและเราจะมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนนะครับผู้ที่ได้รับ ตำแหน่งนางสงการ,ป,ราปันห้าระจำปี2566งานสืบสารตำนานมหาสงการเก่งสุดพื้นปสอัระจำปี2566ได้แก่หมายเลขหมายเลขหมายเลขหกค่ะ ส่งเข้าประกวดค่ะหมายเลข5นะครับได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับนางสาวปนัดดาศีวะรมนะคะจุมชนภูเกแก้ว2ส่งเข้าประกวดค่ะในโอกาสบนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองพิบุร์มสาหานได้มอบรางวัลรองชนะเลิศอ,อันดับหนึ่นนนนะาาง,งออให้กับหมายเลข5นะครับน้องอ้อนะครับาน,านางสาวปนัดดาศีวะรมนะครัคะ สำหรับสาวงามหม่เลขก5นะคะครองตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะนางสาวปนาดาสีวะรงนะคะน้องอ,อ้อชุมชวนภูเขงแก้วส่งเข้าประกวดซึ่งจะได้รับถ้วยรางวัลน,นะคะถ้วยเกียรติยศพร้อมสายสะพายและเงินประมาณเจ็ดพัน 7, บาทค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับน้องอ้อนะครับมาจากกันทะลักเลยนะครับศรีส,สกเกตนะครคะ่ะ และขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกประสานแก้วมหาสุริวงศ์นะครับรองผู้กักับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์มอบรางวัลพร้อมมงกุฎนะครับให้กับหมายเลขหกนะครับท่านนายกฯรู้นตุ่ไปนะครับได้ถ่ายภาพตำรวจก่อนนะครับผู้ที่ครองตำแหน่งเจพีสงกรานะคะก็คือสาวงามหมายเลขหกนะคะนางสาวตมวานสงสะอาดนะคะน้องปรีมค่ะสถานีตำรวจภูธรพี่บาังสาหานะคะส่งเข้าประกวดค่ะ ซึ่งครองตำแหน่งที่งสองรางวัลนะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลข่อนใจแก่งสะพือเป็นรางวัลที่ท่านผู้ชมผู้ตัดสินและรางวัลเทพีนางสงกรานก็คือคณะกรรมการเป็นผู้ตัดสินนะคะโอ,อ้โหได้ทั้งสองรางวาัลเลยค่ะพันพันตำรวจเอกประสารแก้วมหาสุริวงศ์นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบลราชธานีนะครับ มีมงกุฎนะครับปีนี้นะครับมงกุฎสวยมากเลยนะครับก็ขอแสดงความดีดีด้วยนะคะกับทั้ง7สาวนามนะคะที่ได้ตําแหน่งนะคะและก็ป่ายวันนี้นะคะก็จะขึ้นรถนางสกางกรานด้วยนะคะเดี๋ยวเราเชิญตัวแม่จับมงกุฎช่วยตัวแม่เชิญบนเวทีเลยค่ะโอเคโอเคขอบคุณมากเลยนะครับน้องยูนะคะ สมกับเป็นผู้บริหารนกยูงไทยแลนด์นะคะต้องเป็นทุกอย่างนะครับเพราะว่าการเดินกันค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันนะคะเพื่อร่วมแสดงคอมดีกับสาวงามทัานเจ็ดสาวงามค่าน้องมหมครับครับ